ติดรีวิววันนี้เรากินไอติมกะทิสดนะคะ ไอติมกะทิสดตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลสิชลนะคะ
แม่ค้าขายอยู่โรงพยาบาลสิชลบอกเร็ว
เดี๋ยวเราจะชิมกันเลยแม่ค้าขายอยู่โรงพยาบาลสิชลนะคะแม่ค้าสวยด้วยเดี๋ยวให้แพนหาแม่ค้าก่อนแป๊บนึง
แม่ค้าสวยด้วยบอกด้วย แม่ค้าบ๊ายบายหน่อยบอกมือแม่ค้าเรียกแม่ค้า
ดูแม่ค้าแป๊บนึงนะคะ เอ๊ แม่ค้าสวยๆแม่ค้าโบกมือหน่อยค่ะแม่ค้าหันโบกมือหน่อยค่ะ แม่ค้าไม่สนใจแล้ว
แม่ค้าไอ้ติ๊ก มาแล้วมาแล้ว
bye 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 โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณหน่อยค่ะ
โบกมือหน่อยโอเค แม่ค้าแสนสวยนะคะอยู่โรงพยาบาลสิชลนะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยนะคะว่าอร่อยหรือเปล่ามันมีหลายแบบนะคะ มีแบบถ้วยกระดาษแล้วก็แบบบัฟเฟอร์เป็นถ้วย อร่อยจังเลยค่ะ ถ้าใครได้มาสิชลแล้วอย่าลืมมาชิมกันนะคะไอติมกะทิสด อยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะพิกัดอยู่หน้าโรงพยาบาลพอดีเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ